ตาดำเนี่ยมันถูกอันนี้บังไว้สักครึ่งหนึ่งแล้ว นะครับ หายไปครึ่งหนึ่ง แถม หนังตาเนี่ยพองด้วย ลืมตานะครับ ลืมตานะเนี่ยโป่งโป่งด้วย โป่งไม่พอหางตาย้อยตกมาอีก ในนี้ประกอบไปด้วยหนังตาเยอะนะครับเนี่ยเนี่ยลืมตาครับ ลืมตาเลยนะครับ เนี่ยหนังตาทั้งนั้นเลย หนังตาทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ส่วนคิ้วเนี่ยเออ กลับไม่ค่อยตกนะ ตกนิดเดียว เพราะนั้น ช่องว่างตรงนี้ก็ยังมีพอประมาณ แต่ปริมาณหนังที่เยอะขนาดเนี้ย ถ้าเป็นเมื่อ ก่อน ไม่ต้องมาก่อนอะ เอาสมัยนี้ก็ได้ ในคนอายุน้อยๆเนี่ย หมอบางท่านอาจจะเอามีดกรีดตั้งแต่หัวนะครับ ยาวเป็นแผลมาจนถึงท้ายเนี่ย เพื่อจะตัดเอาหนังออกนะ แต่ปัจจุบันนี้ เรามีวิธีคิดใหม่แล้ว เราจะไม่ตัดหนัง เราจะไม่มีการตัดหนัง แต่เราจะมีการปรับ ปรับหรือว่าจัดให้หนังเนี่ยมัน เอ่อ เข้าที่ของมันเอง โดยที่ไม่ต้องไปตัดหนังให้เป็นแผลยาวมาตรงนี้ ลืมตานะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราหลับตาครับ ลืมตาครับ เราก็เทสดูว่าทำตาสองชั้นขึ้นไหม ขึ้น เห็นไหม ขึ้น ตาสว่างไหมครับ อย่างนี้
ก็สว่างขึ้นครับ
สว่างขึ้น แต่เราไม่สามารถจะยกตรงนี้ขึ้นได้ ถึงเราจะเอามีดกรีดตรงนี้ตัดไปนะ ตัดตรงนี้ไป มันก็จะเข้าไปชิดที่คิ้วนะครับ หลับตาครับ ลืมตาครับ วิธีทำก็คือเจาะรู เจาะรูและล็อก เย็บสามเข็มนะครับ แล้วยกหางคิ้วนิดนึงเนี่ย แล้วก็จะจะดีขึ้นมาเองนะ เนี่ยจะดีขึ้นมาเอง แค่ยกคิ้วอย่างเดียวก็ยังไม่พอเนาะ หลับตาครับ ลืมตาครับ ก็ต้อง ทำชั้นด้วย แล้วก็ ยกหางคิ้วขึ้นมาด้วย ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นลักษณะตาแบบนี้ ถือว่าเป็นทำ <coughs> เป็นตาสองชั้นที่ทำได้ยาก แต่ว่ามีทางเลือกคือเลือกทางที่หนึ่งก็คือ ตัดหนัง หรือทางที่สองเจาะรูเล็กๆนะฮะ แล้วก็ล็อกลืมตาครับ ล็อกแค่นี้เอง แล้วก็เจาะรูเล็กๆอีกหนึ่งเซนตรงนี้ นะ ใต้คิ้วเนี่ยลืมตาครับ ล็อกขึ้นหน่อยหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการทำศัลยกรรมแบบโมเดิร์นคือซ่อนรอยให้หมดนะฮะ รอยตรงนี้ก็ซ่อนไว้ที่หนังตาบน รอยตรงนี้ก็ซ่อนไว้ใต้คิ้ว เพราะฉะนั้นหน้าก็จะทำเสร็จแล้วจะ ไม่มีแผลแผลเป็นให้เห็น เพราะเราซ่อนหมด เมื่อก่อนเนี่ย สามสี่สิบ ปีก่อนนะทำตาสองชั้น เกือบจะไม่พบคนที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเลย แต่เดี๋ยวนี้ พบทุกวัน มีทุกวัน มีให้แก้ทุกวันกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องจอประสาทตาข้างในนะเขาเรียกเรตินาอาจจะเสื่อม เนาะ
อืม
ไม่รู้นะ อีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้า หมอตาอาจจะต้อง เอ่อมีงานทำซึ่งจะต้องแก้ไขนะสำหรับวันนี้เรา คุยเรื่องการจะทำตาสองชั้นในกรณีของหนูเนี่ยนะ
ครับผม
มันจะต้องทำ <coughs> ดูดไขมันนะครับ แล้วก็ทำชั้น แล้วก็ แล้วก็ล็อกใต้คิ้วนิดหนึ่งนะฮะ ก็ อันนี้ฝากไว้ให้คนที่กำลังชม แล้วก็ดูคลิปนี้อยู่ จะได้เข้าใจว่าการทำตานั้นมีวิวัฒนาการ ให้เลือกแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ